เรามาทำความรู้จักกับคิมพิวเตอร์ค่ะ
คิมพิวเตอร์คือฉายาของคิมพีครับพี่นิกบุคคลออทิสติกที่มีความสามารถแบบอัจฉริยะสุดๆ
ใช่ มีความจำที่ยอดเยี่ยมเหมือนประหนึ่งว่าเป็นเครื่องบันทึกข้อมูลอ่ะ
ใช่
เป็นคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบันนี้เลย
<laughs> ถูกต้องพี่นิกเพราะว่าตอนตั้งแต่ขวบครึ่งพี่นิกเวลาใครอ่านอะไรให้ฟังเขาจะจำได้
นี่ไงสุดยอดนี่ฉายแววความเป็นอัจฉริยะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะ
ยังไม่พอคุณผู้ชมพอมา3 ขวบสามารถอ่านอะไรได้ด้วยตนเองแล้วนะ
โอ้โห
เราทำอะไรอยู่
ก็เล่นร้องไห้งอแงเรียกหาแม่
เล่นตุ๊กตุน ถูกต้องแต่สำหรับคิมพีคุณผู้ชมเขาสามารถนะฮะจำได้ทุกอย่างที่เขาอ่านเลยแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเขายังสามารถแบบว่าอ่านสองหน้าครับพี่นิกซ้ายขวาโดยการแยกหน้าซ้ายอ่านด้วยตาซ้ายหน้าขวาอ่านด้วยตาขวา
<laughs> ค่ะ โอ้โหอันนี้คือแบบว่าสุดยอดมากคุณผู้ชมหลากหลายวิธีในการอ่านหนังสือให้เร็วนะแต่ยังไม่เคยมีวิธีไหนที่แบบเหมือนคิมพีคเลยอะ
ถูกต้อง พี่นิกมีวิธีไหมแบบว่าทริคที่แบบอ่านหนังสือเร็วๆอย่างนี้
ก็หลายอย่างนะอย่างเช่นคือในการกวาดสายตาในการใช้มือช่วยในการอ่านแบบตัว X
อ่า
หรือใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่เคยแบบนี้
นั่นไงจะบอกว่าคิมพีคุณผู้ชมเขาอ่านหนังสือและจดจำได้นะพี่นิกมากกว่า
<laughs>
12,000 เล่มฉะนั้นเวลามีใครมาถามข้อมูลเขาจะสามารถคิดและสามารถตอบได้โชะๆประหนึ่งว่าตัวเองเป็น Google
โอ้เนาะโหสุดยอดอ่ะ
อัจฉริยะมากอ่ะเขาบอกว่าคิมพีกอ่ะเหมือนมีฮาร์ดดิสก์อยู่ในสมอง
อื
เวลาที่เขาไปเห็นอะไรและเขาจะบันทึกข้อมูลทันทีเวลาใครถามจำได้อย่างเช่นจิมถามว่าวันที่8กุมภาพันธ์คศ2001
ม อืม อืม
ตรงกับวันอะไรเขาตอบมาได้เลยวันพุธ
อ่ะ เฮ้ยจริงว่า
ใช่ นี่คือความอัศจรรย์
ว้าว
แต่ในขณะเดียวกันพี่นิกข้อเสียของคิมพีคตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเขายังต้องหัดเดินอยู่ค่ะยังไม่สามารถเดิน่ให้ตรงได้แบบนี้
ค่ะ อืม อือหือ ใช ใช่ด้วยความที่เขาเป็นออทิสติกแต่ในกระบวนการของการแบบเจริญเติบโตของร่างกายหรือความสามารถในการใช้ร่างกายของเขาอาจจะไม่สมบูรณ์เหมือนคนปกติเช่นในการพูดอาจจะช้าหรือว่าพูดติดอ่าง
ใช่ โอ้ย ใช่ค่ะ
การเดินอาจจะมีตัวเอียงหรือใดๆอะไรเงี้ยค่ะบางครั้งเขาบอกว่ายังไม่สามารถที่จะใส่เสื้อหรือว่ากัดกระดุมด้วยตัวเองได้
ถูกต้อง ใช่ ใช่แล้ว แต่จิมมองว่านี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมากแล้วเลยคิมพีคมาสอนเราบ้าง
PSI สารดีช่อง 99 ช่องสารคดีมีชีวิต